ทุกวันนี้มีทางเลือกของแสงสว่างในแคมป์
เยอะแยะ
มากมาย สะดวกด้วย แอล อี ดี ใช่ไหม
แอล อี ดี
ชาร์จไฟ ยู เอส บี เปิดปั๊บ สว่างปุ๊บ
พกพาสะดวก
แต่มันไม่ได้อารมณ์แบบนี้
ถูกต้อง
มันไม่ได้แบบนี้ครับ
ครับผม มัน
ผมยืนยัน
มันไม่มีกลิ่น
คือ ตะเกียงน้ำมันเนี่ยยังไงมันก็ยังเป็นเสน่ห์ของแคมป์ที่ไม่มีอะไรมาแทนได้
ครับผม
นะครับ มันให้ความอบอุ่นแสงนวลอยู่ในแคมป์ ตะเกียงดวงเดียวเนี่ยอยู่กันได้เป็นสิบคน
ถูกต้อง
หรือว่าถ้ามีสิบดวงก็ยิ่งอยู่ได้เยอะกว่านั้นอีก
คำว่าสิบคนนี่คือช่วยกันซ่อมเลย
ผมว่ามันมีเสน่ห์นะครับ คือพวกเราเนี่ยผูกพันกับตะเกียงน้ำมัน
ครับ
มายาวนานมากพูดแล้วพูดจริงนี่ขนลุกเลย
อืม
คือแบบ พอหยิบตะเกียงน้ำมันของเราออกมาเนี่ย เราก็จะนึกไปถึงภาพที่เราเคยไปแคมป์ที่นู่นที่นี่ไปแม่ตื่นไป
ครับ
ป่าดงที่ไหนของเราก็มา
มันมีเรื่องราวนะจริงๆเรื่องราวนี้เยอะมาก
มันมีเรื่องราว มันสร้างบรรยากาศของมิตรสหายในแคมป์มากไม่มีอะไรแทนได้ผมยืนยันไม่มีอะไรแทนได้
ถูกต้อง ครับผม
มันมีทั้งแสง ความอบอุ่น กลิ่น มันเจ๋งมาก
ถูกต้อง
นะครับ ตะเกียงน้ำมันเนี่ยนอกจากจะดีงามที่เราพูดมาแล้วเนี่ยมันทนทานมากขนาดไหนนะพี่
ถูกต้องครับผม ก็ผมว่า ถ้าพูดง่ายๆก็น่าจะเป็นเป็นร้อยร้อยปีนะ
เอาง่ายๆของผมนี่ก็เกือบยี่สิบนะ
ใช่
Coleman North Star ผมเนี่ย โอ้โห นานมาก ผมว่า
ผมผมรู้จักน้าครั้งแรกผมก็รู้จักตะเกียงน้ำมันของน้าแล้วครับ
ครับ North Star ก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้
อืม
ยิ่งไปกว่านั้น เอารุ่นพี่ที่เราเคารพท่านหนึ่งพี่หมู
ครับ
พี่หมูจากน้อมทหารหน้าเนี่ย ใช้ตะเกียงตั้งแต่ไปเรียนที่อเมริกา หนึ่งเก้าแปดศูนย์
ครับ
ใช้แล้วก็กลับมาเมืองไทยกลับมาถึงทุกวันนี้ก็ยังจุดติดอยู่
ถูกต้อง
อายุ สี่สิบ ปี
อืม
เพราะมันไม่ใช่แค่มันทนทานนะครับ แต่มันสามารถจะถอดซ่อมได้ทุกชิ้น
ถูกต้องครับ
ไม่เหมือนตะเกียงสมัยใหม่ไฟฟ้า
ก็กลายเป็นถังขยะไปครับ
ครับไอ้นี่ก็คลาสสิก ถึงวันหนึ่งเราก็หยิบตะเกียงขึ้นมาแล้วก็เล่าเรื่องของมันได้
ถูกต้อง
แต่คราวนี้ ตะเกียงไม่ใช่แค่นั้น มันงงอ่ะ
ถูกต้อง มันมีทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลย
ตะเกียงน้ำมันของ Coleman เอาของ Coleman เลยแล้วกัน
โคแมนครับผม
เพราะว่าทุกวันนี้ตะเกียงที่ใช้น้ำมันเบนซินน้ำมันก๊าซเนี่ย มีเหลืออยู่ไม่กี่ยี่ห้อในโลกนี้
ถูกต้อง ครับผม
ยี่ห้อที่แพร่หลายที่สุดก็คือ Coleman
โคแมน
นะครับ แล้ววันนี้เราเอาทางเลือกของตะเกียงน้ำมัน Coleman มา ให้ดูกันมาหน้าให้รู้จักกัน
ถูกต้อง
ตัวที่พวกเราใช้กันอยู่
ครับผม
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
อือฮึ
จะได้ไม่งง จะได้เลือกตะเกียงสักตัวหนึ่งเอาไปใช้กัน อ้าวนะแนะนำดีกว่าครับ
เอาเป็นประเภทน้ำมันก่อนดีไหม
มันก็น้ำมันทั้งนั้นนะ
อ่าจะมันเป็นจะเป็นน้ำมันก๊าซกับน้ำมันเบนซิน
ผมไม่เห็นมีตะเกียงไหนฉันใช้น้ำเปล่าเลย
<laughs> ครับผม
อันนี้ผมว่าเป็นตะเกียง ตัวแรกที่น่าจะเลือกใช้เลยนะ
ถูกต้องครับผม
นะครับ มันคือ Coleman สองแปดห้า
สองแปดห้า
สองแปดห้า รหัส สองแปดห้า คืออะไร สองแปดห้า คือมันเป็นตะเกียงตัวเล็กนะครับ สองไส้ ให้ความสว่างเหลือเฟือ มันตัวเล็กมันก็ดีในแง่ที่มันกระทัดรัด
ถูกต้อง
พกพาสะดวกนะครับความสว่างมาสักเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ได้ประมาณสักเอ่ออยู่ที่เจ็ดร้อยลูเมนครับ
เจ็ดร้อยลูเมน เยอะนะเยอะแล้ว
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าใครอยากได้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ข้อดีของตัวใหญ่คืออะไรครับ
ก็แน่นอนครับระยะเวลาในการจุดนานกว่าแล้วก็
ใส่เชื้อเพลิงได้เยอะกว่า
ใช่แล้วก็ให้แสงสว่างได้มากกว่าอีกนิดนึงประมาณสักแปดร้อยลูเมน
ใส่ อืม คือมันมากกว่า มันเชื้อเพลิงมากกว่า
ครับผม
จุดได้นานกว่าเก็บแรงดันได้เยอะ
ครับผม ถูกต้อง
generator ที่ใช้เนี่ยก็จ่ายพลังงานได้เยอะสว่างกว่าหน่อย
เก็บได้ทั้งคืนนะ
ตัวนี้คือ สองเก้าห้า
สองเก้าห้าครับผม
สองเก้าห้าเป็นตะเกียงยอดนิยมตัวหนึ่งของ
ครับผม
Coleman คือไซส์ใหญ่ขึ้นมา
อือฮึ
สองไส้เหมือนกัน
ครับผมครับ
ใช้สองตัวนี้ที่เห็นเป็นถังเทาเนี่ย เราบอกมันว่ามันคือ dual fuel dual fuel
Dual fuel ครับผม
ก็คือใช้เชื้อเพลิงได้สองอย่าง สองอย่างคืออะไร ใช้เบนซินขาวหรือ white gas ได้
เบนซินขาว
white gas เดี๋ยวนี้หาง่ายนะ
ถูกต้องครับ
หาซื้อได้สั่ง Lazada ได้
อือฮึ
เบนซินขาวได้ ใช้เบนซิน เก้าห้า ที่เราซื้อที่ปั๊มน้ำมันได้
เก้า เก้าห้าที่ไม่มีโซฮอลนะเน้นๆถูกต้อง
เก้าห้า ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ผสมซึ่งไม่ใช่แก๊สโซฮอล์นะครับ
ครับผม
ทำไมแก๊สโซฮอล์ไม่ได้ เพราะตะเกียงพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาของแก๊สโซฮอล์นะ คือตะเกียงพวกนี้เขาออกแบบไม่ได้ออกแบบเผื่อแอลกอฮอล์ไว้ เพราะฉะนั้นมันจะมีชิ้นส่วนบางอย่างที่มันอาจจะถูกกัดถูกละลายเมื่อมีแอลกอฮอล์ผสมเข้ามานะครับ
ครับผม
ถ้าเป็น เก้าห้า สีเหลืองๆนะใช้ได้
ใช้ได้
นะครับ
ครับผม
แล้วตัวนี้ล่ะครับนะ
ตัวนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นตะเกียงที่ผลิตมาให้กับ Coleman Japan
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะครับผม
แต่ว่าผลิตในอเมริกานะ
ถูกต้องยังผลิตในอเมริกาอยู่ทำในอเมริกาครับ
ตะเกียงทุกตัว ตะเกียง Coleman ทุกตัวนี้ผลิตในอเมริกาแคนซัส
ทำในอเมริกาอยู่ครับผม ครับ
อเมริกา
ครับผมตัวนี้ก็คือ สองแปดหก เอ นะครับผมตัวนี้ สองแปด สองแปดหก เอ นะครับผมตัวนี้มีไส้เดียว
ไส้เดียว
อ่าไส้เดียวก็อยู่ประมาณประมาณสักหกร้อยลูเมน
อ่า เป็นตะเกียงคลาสสิกมากนะ
ใช่ผม
ผม ผมเองก็เคยมี เคยใช้ตัวนี้ สองแปดหก
ผมชอบตัวนี้ไม่รู้เป็นไร
อืม ผมว่ามันเป็นตะเกียงไส้เดียวก็ดี
อืม
คือไม่เปลือง
ผมเป็นคนใจเดียวผมก็เลยมีไส้เดียว
อืม กระสือ สองแปดหก เอ
<laughs> ครับผม
แล้วทำไมมันเป็นสีเขียวครับ
ก็แน่นอนครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็ที่เขาแนะนำก็คือให้ใช้ white gas อย่างเดียว
อ่า เป็นสีขาว
ครับผม
อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้หาง่ายเมื่อก่อนหายาก
ครับผม
เดี๋ยวนี้ Shopee Lazada มีสั่ง
ถูกต้อง
ส่งถึงบ้านได้
ครับผมอ้าวทีนี้เช่นเดียวกันก็ต้องมีตัวที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่ให้อ่าเขาเรียกระยะเวลาในการจุดนะยาวนานกว่าเพราะถังใหญ่กว่าแล้วก็แสงสว่างมากกว่าโดยมีประมาณมีสองไส้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณแปดร้อยลูเมนเจ็ด แปดร้อยลูเมนครับแปดร้อยลูเมน
สองเก้าศูนย์ เอ
สองเก้าศูนย์ เอ ก็คือเป็นคู่หูคลาสสิกสีเขียวก็แน่นอนต้องใช้เบนซินขาวเช่นกัน
เปรียบเทียบง่ายๆ สี่ตัวนี้นะครับนี่เป็น
ครับผม
อันนี้เป็นโมเดลอเมริกัน
ครับผม
นะครับ สองแปดห้า สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
Dual Fuel
ครับผม
เป็นสองไส้ทั้งคู่
ถูกต้อง
ขนาดเท่ากัน อันนี้เท่ากับตัวนี้เลย
เดะเลย
นี่ สอง
สองแปดหกเอ
แปดหกเอ ไส้เดียว
สองเก้าศูนย์ เอ
สองเก้าศูนย์ เอ สองไส้
สองไส้
ขนาดเล็กใหญ่
เท่ากัน ถูกต้องครับผม
อ่ะสี่ตัวละ เข้าใจนะครับ
อันนี้ก็เลือกตามความชอบเลย
มีทั้งสี่ตัวก็ได้
ครับผม
ต่อมาเป็นตะเกียงรุ่นพิเศษ
ต่อมาก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อของตะเกียงน้ำมัน
อันนี้ตะเกียงคู่ใจผม
<laughs>
ผมใช้มานานหลายปีมาก
ครับผม
ก็ยังใช้อยู่นะครับ
ของน้านี่ modify ด้วยนะ
โหลดสปริงนะครับ
<laughs>
อันนี้คือ Coleman North Star
ครับผม
นะครับ สมัยก่อนตอนที่เราเริ่มใช้กันเนี่ย เราบอกว่ามันเป็นตะเกียงน้ำมันยุคใหม่ไฮเทค
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่ามันใช้ไส้แบบใหม่แล้วครับ
อืม
สังเกตดูมันจะเป็นไส้หลอดยาวนะครับ ไม่ได้เป็นกระเปาะเหมือนกับ Coleman ตัวอื่นๆ ทำให้มันให้แสงสว่างมาก
ครับผม
นะครับ ใช้ไส้เดียวสว่างมาก
อือฮึ
การจุดใช้ magneto จุด
ถูกต้อง
นะครับ magneto จุดไม่ต้องใช้ไฟแช็ก
อืม
ใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน
ครับ
แต่ไม่ใช้ฟังไม่ใช้พลังงานแบตเตอรี่นะ ใช้น้ำมัน
<laughs>
นะครับ ตัวนี้เป็น dual fuel เหมือนกันถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ใช้ได้ทั้ง white gas แล้วก็เบนซินธรรมดาเบนซิน เก้าสิบห้า
ครับผม
นะครับการจุดง่ายขึ้นนะครับ มีวาล์วป้องกันตะเกียงล้ม สมมติว่าเขาทำให้ดูเลยเมื่อก่อนเนี่ยตะเกียงล้มไฟไม่ลุกนะครับเพราะว่ามันป้องกันไว้จุดใน
อือฮึ
magneto เราพูดถึงไปแล้ว สว่างมีตัวป้องกันกระจกไม่ให้แตก เป็นตะเกียงทางเลือกที่ดีมาก ใช้ง่าย
ถูกต้อง
สว่างมาก North Star
ครับ ครับ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวก็คืออันนี้น่าจะเป็นตัวที่แตกต่างกว่าตัวอื่นด้วยเอ่อ
เชื้อเพลิง
เชื้อเชื้อเพลิงครับตัวนี้ใช้น้ำมัน
อันนี้ คลาสสิกมาก
ถูกต้อง
คลาสสิกมาก จะบอกว่ายังไง ตัวนี้ผมก็มีนะ
นะครับ
ผมก็เอามา
อืม
ตัวนี้ไม่ใช่ของผมแต่ของผมอยู่ตรงนู้น
อืม
ตัวนี้คือรหัสของมันคือ หกสามเก้า หรือว่าตะเกียงคอโรซีน ตะเกียงน้ำมันก๊าซเนี่ยมันมีเสน่ห์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับ การจุดน้ำมันก๊าซเนี่ยมันจะแตกต่างจากจุดตะเกียงเบนซิน เพราะน้ำมันก๊าซเนี่ยมันไม่ไวไฟ ไม่ไวไฟเท่าเบนซินนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดี
ถูกต้อง
ทำให้มันค่อนข้างจะปลอดภัยในการที่เราจะเก็บไว้
ครับ
ใส่เข้าไปแล้วจะจุดเนี่ยเราจะต้องใส่แอลกอฮอล์ไปล่อที่ฐานตรงนี้ เผาจุดแอลกอฮอล์ให้เผาอุ่น generator ซะก่อน
ท่อนำอืม
พอ generator ร้อนเต็มที่นะครับ เราสูบอัดลมไว้ในนี้แล้วเราเปิดวาล์วปั๊บน้ำมันก๊าซก็ติดขึ้นมา
อืม
มันจะให้แสงที่เหลืองนวลมีกลิ่นนิดๆของน้ำมันก๊าซ
อืม มีเสน่ห์มาก
มีเสน่ห์มาก สังเกตดูนะครับ เป็นตัวเดียวที่มีกระจกโค้ง
อืม
เป็นทรงคลาสสิกของ Coleman เลยตัวนี้
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไง ชอบตัวนี้ หกสามเก้า
อืม
นี่ชอบมากนะครับนาคิดว่าไงตัวนี้
ก็ผมชอบนะครับแต่ผมเป็นคนขี้เกียจครับผมพูดตรงๆไม่อายเลยผมผม <laughs> ผม
ไม่รู้ว่าผมชอบ
ผมใช้พวกเนี้ย
ผมชอบทุกตัวบอกเลย เดี๋ยวเรามาจุดกันดีกว่า
<laughs> เอาเลยครับ
นะจุดให้ดูหน่อย คนนี้เพื่อนผมนี่เขาเขาเรียนไปเรียนเมืองนอกมา
เฮ้ยไม่ผมผมเรียนเรื่องเตาอย่างเดียวครับ
เรื่องเตา อ้าวเรามาจุดตะเกียงกันเอาตัวนี้ก่อนเลย
ครับผม
สองเก้าห้านะครับ
ครับผม
ขั้นแรกนะครับปิดวาล์วเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันให้เรียบร้อยปิดวาล์วตัวนี้อย่าเพิ่งให้มันออกมา
อืม เราต้อง
เราหมุนนะครับ
หมุน
หมุนเปิดนะครับ
เปิด เปิด
แล้วเพื่อจะสูบลมตอนสูบลมเอานิ้วอุดนี่เลยนะครับมันมีรูให้ลม ลมออกอยู่ตรงนี้ สูบ
เห็นไหม แค่นี้ก็สนุกแล้ว
ให้เพื่อนสูบใช่ไหม
<laughs>
สนุกกับสูบบุหรี่ครับ <laughs> โอเคสูบอัดลมเข้าไป ให้พอตึงมือถ้าผมนับปกติสักสามสิบครั้งได้ไหม
ได้ครับ
นะครับ สูบเข้าไปนะครับอย่าลืมถ้าถ้าเราไม่หมุนวาล์วเมื่อสักครู่มันจะสูบไม่เข้านะครับ
มีคนหลายคนทำนะครับ จุดทั้งคืนก็ไม่ติดครับ
สูบเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะครับสูบเสร็จแล้วปิดวาล์วด้วยนะครับหมุนปิด
<laughs> ปิดวาล์ว
มันจะดูโบราณนิดนึงแต่มันสนุกนะครับ
ครับผม
จากนั้นนะครับก็ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ
มันจะมีรูใต้นี่ครับ
มีรูอยู่มากมาย
ใต้ ใต้ฐานนี่นะครับ ที่ถนัด
เราก็จะจุดเอาไฟแช็กแหย่เข้าไป
ครับผม
รอไว้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดวาล์ว
นี
นะค่รับมันก็จะพึบนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับผม
สังเกตดูหลังมือผมจะไม่มีขนเลย ไหม้หมด
<laughs>
นะครับมันก็จะไหม้อยู่นิดนึงนะครับ
แล้วก็ข้อเตือนนะครับ อย่าจ้องตะเกียงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนมันจะมาอีกตัวหนึ่ง
ให้จ้องตาสาวที่นั่งฝั่งตรงข้ามดีกว่า
เห็นไหมครับ
นี่ครับสว่างแล้ว ง่ายมากใครบอกจุดตะเกียงยากอันนี้เห็นไหมครับสองเก้าห้า สองไส้
เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิด
จุดง่ายมาก
ครับผม
นะครับใครว่ายากผมว่าง่ายกับ แอล อี ดี ไหมน่าว่าไหม
ถูกต้อง ฮะ ไม่ มัน มันได้คุณค่าทางใจครับ
ไม่ต้องมีเสียบฟงเสียบไฟอะไรอ่าไหนจุดไส้เดียวให้ดูหน่อย
<laughs> ใช่ ไส้เดียวนะครับผม เช่นเดียวกัน ไส้เดียวกัน ก็เช็คก่อนนะครับ เปิด เปิดวาล์วปั๊มลม อันนี้มีคนปั๊มไว้เรียบร้อยแล้ว
เหรอ
ครับผม ก็นี่ครับ มันจะมีช่องนะครับ เหมือนกัน อ่า
ข้อสำคัญนะครับคือจุดไฟรอไว้ก่อนไม่ใช่ไปเปิดน้ำมันแล้วค่อยแหย่ไฟเข้าไปนะครับมันจะพึบหนัก
วันน้ำมันไอ้น้ำมันมันออกมาคราวนี้ ล้นมือเลยครับ
ครับ จุดนอกบ้านนะครับมีเพื่อนผมบางคนก็จุดในบ้านแล้วมันไหม้พรม
ครับ ไม่ควรเอาตะเกียงเข้าเต็นท์นะครับ จำไว้ <laughs> อ้าว
ไม่ได้นะครับ อ้าวจุดเป็นปะเนี่ย
อะไรนะฮะ ใจเย็น โอเค
อ่า
ตอนนี้คิ้วผมหายแล้วนะครับ <laughs> นี่ผมเปิดครับผม
<laughs> generator ร้อนนะครับน้ำมันมันก็จะเป็นไอ สมบูรณ์อ่า
เรียบร้อย
สวยงามมากนี่ไส้เดียว
ไส้เดียวครับ
อ่าคราวนี้เรามาจุด North Star บ้างครับอย่างที่บอกครับ North Star นี่เป็นตะเกียง สมัยใหม่ละตะเกียงน้ำมันสมัยใหม่มันมี magneto ในตัวนะครับใส่แบตเตอรี่อยู่ข้างในนี้ เราก็เพียงแต่กด มันก็จะมีประกายไฟออกมาแต๊กแต๊กแต๊ก เราก็ให้มันแต๊กแต๊กแล้วเราก็เปิดวาล์วให้น้ำมันเราต้องสูบน้ำมันไว้ก่อนนะ
ครับผม สวนน้ำมันเสร็จ
แบตเตอรี่ไม่สูบน้ำมันให้นะครับ
ครับผม สวนน้ำมันเสร็จ กดแมกนีโต
สบายกว่านี้ไม่มีแล้วอ่ะ
นี่แหละครับ เจ้าพ่อดาวเหนือ
อ่า North Star ครับก็เหมือนกันครับมันจะต้อง
<laughs>
ไฟลุกพึบพับอยู่นิดนึงนะครับ
ครับผม
ให้ generator ร้อน
ผมก็ยังอึ้งอยู่เนี่ยว่าไส้ตะเกียงเนี่ยมัน มันนี่มันเทคโนโลยีมันตั้งมันเป็นร้อยร้อยปีเออ
เป็นร้อยปีผมว่า โคแมนเนี่ยทำมาร้อยยี่สิบปีนะ
ใช่ครับผมเจ๋งมากครับ
ทำตะเกียงมาร้อยยี่สิบปีอ้าว เอาตะเกียงสมัยใหม่หลบไป
ครับผม
เอาตัวคลาสสิกที่สุดมาให้ผมหน่อย
ได้เลย นี่ครับตัวโปรดคุณครับ
อันนี้เป็นน้ำมันก๊าซนะครับ ขั้นตอนการจุดมันก็จะแตกต่างหน่อยอันนี้ เราจะต้องเอา
ต้องเอาฝาออกเอาโป๊ะออก
เอาโป๊ะออก นะครับนี่ก็เป็นแอลกอฮอล์นะครับเราเปิดโป๊ะมาแล้วเราก็หยอดแอลกอฮอล์เข้าไป ในกระป๋อนี้นะครับ ให้
เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคจุดเลยครับ
ผมขออนุญาตเป็นคนจุดนะครับ
Happy birthday to you อย่ากลัวเลยครับ
อ้าว
โอเคแอลกอฮอล์ก็จะ เผาไหม้ตรงนี้นะครับเราก็ครอบโป๊ะไป มันจะได้ไม่โดนลมพัด
ต้องต้องใช้เวลานานไหมครับที่
ก็
ให้มัน
นานครับเพราะว่าบางทีเราใจร้อนจุดมันก็เขม่าดำเลย
นานครับ ถูกต้อง
นะครับก็รอดูให้แอลกอฮอล์เกือบๆจะหมดนะครับ
ครับ
ผมพลาดมาหลายรอบรวมทั้งเมื่อกี้ด้วย ดูแล้วแอลกอฮอล์ใกล้ๆจะหมดนะครับมันก็น่าจะร้อนแล้วเราก็เปิดน้ำมันครับ อ่า เห็นไหมครับ
สีสวยนะ สีสวย
สีสวย ความ นุ่มนวลแตกต่าง
เออ
นะครับต้องมีสักตัวมั้ง
นี่ผมพลาดได้ไงวะเนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ไม่พลาด ไม่พลาดนะยังซื้อทันตอนนี้ยังมีขายนะไม่รู้จะมีขายนานแค่ไหน
<laughs> ได้ครับ ครับ
อ่าเป็นไงครับ
ผมว่า มันเป็นตะตะเกียงน้ำมันเนี่ย ผมไม่ได้จุดยากอย่างที่ใครๆคิดเลยนะ จุดง่ายมาก
ใช่ บางทีเราก็ควรจะทำอะไรยากๆบ้างในชีวิตนะ จะไปแบบ
<laughs>
เสียบ ยู เอส บี เปิดสวิตช์กันผมว่ามัน
ใช่
จะมาแคมปิ้งทำไมนอนอยู่บ้านก็ได้
ถูกต้องครับผม
<laughs> ก็ ผมว่าเสน่ห์มันเป็นเรื่องที่ต้องทดลองสัมผัสเอง
ชัดเจน ใช่ครับผม
นะครับเรา มีตะเกียงสักดวงหนึ่งส่องแสงให้ กลุ่มเพื่อนฝูง นั่งคุยกันล้อมวงทำกับข้าว
นั่งสนทนาครับผม
นะครับ
ผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่ที่ที่ ถ้าออกไปแล้วมันต้องสัมผัสอย่างนี้ครับจริงๆครับ
ต้องสัมผัสเองนะครับแล้วก็เรามีตะเกียงสักดวงหนึ่งเนี่ยเราใช้ไปได้นานนับสิบปี
ครับผม ถูกต้อง
สักวันหนึ่งเราแขวนไว้ใน ที่บ้าน
อืม
เรามองเห็นมัน
อืม
เราก็จะเห็นเรื่องราวทั้งหมดที่มันได้เดินทางมากับเรา
ใช่ครับ
นึกถึงเพื่อนฝูงที่เคยออกไปมีความสนุกด้วยกัน
อืม
ถึงวันนั้นเราต้องจุดตะเกียงแล้วก็เรียกเพื่อนออกไปแคมป์ด้วยกันอีกสักครั้ง
ครับผม ขอฝากตะเกียงน้ำมัน ไว้ในดวงใจของเพื่อนๆด้วยครับ
ต้องมีสักดวงหรือหลายๆดวงครับ
ถูกต้องครับ <chuckles>